บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม วันนี้จะได้แสดง ว่าจะปฏิบัติ อย่างไร จึงจะไม่เป็นทาส ของตัณหา คือความดิ้นรนทะยานอยาก หรือเป็นทาสของกิเลส กองราคะโทสะโมหะ หรือว่ากองโลภโกรธหลง จะปฏิบัติ ด้วยธรรมะข้อไหน จะได้ แสดงธรรมะ ข้อหนึ่ง หรือสองข้อ ก็คือสติ หรือว่าสติและปัญญา ข้อปฏิบัติสำหรับที่จะ ทำให้ไม่เป็นทาสของตัณหา หรือทาสของกิเลส ก็คือปฏิบัติธรรมสติ หรือว่าสติและปัญญานี้เอง ถ้าหากว่า ไม่ปฏิบัติธรรมสติ หรือสติและปัญญา จิตก็จะต้องตกเป็นทาสของตัณหา หรือเป็นทาสของกิเลส เพราะฉะนั้น เมื่อไม่ต้องการที่จะเป็นทาสของตัณหา ไม่ต้องการเป็นทาสของกิเลส ก็จะต้องปฏิบัติอบรมสติให้มีขึ้น หรือว่าอบรมสติปัญญาให้มีขึ้น รักษาจิตใจ จิตใจจึงจะไม่ของตัณหาของกิเลส สำหรับสตินั้น ก็คือสติปัฏฐานนั่นเอง สติปัฏฐาน ก็ดังที่ได้เคยกล่าวมาแล้ว ในขั้นปฏิบัติ สติปัฏฐานก็แปลว่าตั้งสติ คือปฏิบัติตั้งสติ และในขั้นที่ เป็นสติปัฏฐานขึ้นจริงๆก็แปลว่าสติตั้ง อันเป็นผลของการปฏิบัติตั้งสติ ฉะนั้น ในขณะที่ปฏิบัติตั้งสติ ก็เรียกว่าสติปัฏฐาน และเมื่อปฏิบัติจนสติตั้งขึ้นได้ ก็เรียกว่าสติปัฏฐาน แต่ว่าสติปัฏฐาน ในขั้นปฏิบัติตั้งสตินั่น เป็นเหตุ ส่วนสติปัฏฐานที่เป็นสติตั้งขึ้น เป็นผล ซึ่งจะต้องมีเหตุก่อน คือต้องปฏิบัติตั้งสติขึ้นมาก่อน จึงจะได้ผลคือสติตั้ง และเมื่อสติตั้งขึ้นมาได้ จิตก็จะไม่เป็นทาสของตัณหา ไม่เป็นทาสของกิเลส เมื่อกล่าวยกเอาหมวดธรรมะขึ้นมาดังนี้ ก็ดูเหมือนจะเป็นการปฏิบัติยาก แต่อันที่จริงนั้น ไม่ใช่เป็นการปฏิบัติยาก ทุกคนปฏิบัติได้ ในเมื่อมีความเข้าใจในศัพท์แสง ในความหมายของศัพท์แสง ฉะนั้น ในขั้นต้น ก็ให้ทำความเข้าใจคำว่าสติก่อน ว่าสติ คือความระลึกได้ หรือความกำหนดจิตลงไป ดู ให้รู้ให้เห็น ดังนี้คือสติ และ สติปัฏฐาน ในขั้นปฏิบัติตั้งสติ ก็คือตั้งจิต กำหนดลงไป ดูให้รู้ให้เห็น หากจะถามว่า ดูให้รู้ให้เห็นอะไร ก็ตอบว่า ดูให้รู้ให้เห็นกาย คือกายนี้ ให้รู้ให้เห็นเวทนา คือความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข ที่มีอยู่นี้ ดูให้รู้ให้เห็นจิต คือจิตใจ ที่คิดที่รู้อยู่นี้ ดูให้รู้ให้เห็นธรรม คือเรื่องที่เกิดขึ้นในจิต นี้เป็นสติปัฏฐานสี่ ก็คือสติ เป็นไปในกาย ในเวทนา ในจิต และในธรรม คราวนี้ ในการปฏิบัติ ตั้งสติ สำหรับที่จะรักษาจิต ไม่ให้ตกเป็นทาสของตัณหาของกิเลสนั้น ก็คือ เมื่อตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก ต่างๆบังเกิดขึ้นในจิตใจ หรือเมื่อกิเลสกองโลภ กองโกรธ กองหลง บังเกิดขึ้นในจิตใจ ก็ทำสติ คือตั้ง จิต กำหนดดู ตัณหา ในจิตของตนเอง ดูโลภดูโกรธดูหลง หรือว่าดูราคะโทสะโมหะ ในจิตของตนเอง และ ทำความรู้จัก ว่า อาการที่จิต ของตนดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ดิ้นรนทะยานอยาก นี่แหละคือตัณหา อันเป็นตัวอกุศลธรรม คือธรรมะที่เป็นอกุศลบังเกิดขึ้นในจิต เมื่อความโลภบังเกิดขึ้น เมื่อราคะบังเกิดขึ้น ก็ดูอาการของโลภของราคะ ว่าอาการที่จิตอยากได้ นี่แหละเป็นตัวโลภ อาการที่จิต ติดใจยินดี นี่แหละคือราคะ อาการที่จิต ขัดใจ โกรธแค้นขัดเคือง นี่แหละคือโทสะ อาการที่จิต หลงสยบติดอยู่ นี่แหละ คือโมหะความหลง ดูให้รู้จักว่า เหล่านี้ก็เป็นอกุศลธรรม ธรรมะที่เป็นอกุศล บังเกิดขึ้นในจิต ดูให้รู้จักหน้าตาของตัณหาของกิเลส ให้รู้จักว่านี่เป็นตัวอกุศล บังเกิดขึ้นในจิต ดังนี้ก็คือตั้งสติ กำหนด ดูธรรมะในจิตนั่นเอง ก็คือเรื่อง ที่บังเกิดขึ้นในจิต เมื่อเป็นตัณหาเป็นกิเลส ก็ให้รู้ว่า ตัณหากิเลสเหล่านี้ เป็นอกุศลธรรม ดังนี้ ก็เป็นธรรมานุปัสสนา สติที่ พิจารณา ตามดูตามรู้ตามเห็นธรรม คราวนี้มาดูจิตใจเอง ว่าจิตใจเป็นอย่างไร เมื่อจิตใจประกอบด้วยตัณหา จิตใจนี้เอง ก็ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ไปในรูปบ้าง ไปในอารมณ์ คือเรื่องรูปบ้าง เรื่องเสียงบ้าง เรื่องกลิ่นบ้างเรื่องรสบ้าง เรื่องโผฏฐัพพะสิ่งที่กายถูกต้องบ้าง เรื่องของเรื่องราวเหล่านั้นบ้าง อาการที่จิต ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายนี่แหละคือจิตที่ประกอบด้วยตัณหา จิตที่ประกอบด้วยโลภะ ก็จะเป็นจิตที่อยากได้ ที่ประกอบด้วยราคะ ก็จะเป็นจิตที่ติดใจยินดี จิตที่ประกอบด้วยโทสะ ก็จะเป็นจิตที่โกรธแค้นขัดเคือง งุ่นง่าน จิตที่ประกอบด้วยโมหะก็จะเป็นจิตที่ หลงสยบ เป็นจิตที่ ง่วงงุนเคลิบเคลิ้มฟุ้งซ่านรำคาญเคลือบแคลงสงสัยต่างๆเหล่านี้ เมื่อกำหนดดูให้รู้จักจิต อันประกอบด้วย ตัณหาหรือกิเลสดังกล่าว ก็ทำความรู้จักว่าจิตนี้แหละเป็นจิตที่เป็นอกุศล เป็นจิตที่ประกอบด้วยอกุศล ตั้งสติกำหนดดูจิตดังนี้ ก็เป็นจิตตานุปัสสนา สติที่ตามดูตามรู้ตามเห็นจิตของตนว่าเป็นอย่างไร คราวนี้ ก็หัดกำหนด ดูเวทนา คือความรู้เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นกลางกลางไม่ทุกข์ไม่สุข อัน บางทีก็เป็นสุข ซึ่งเนื่องมาจากตัณหา ซึ่งเนื่องมาจากกิเลส บางทีก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์ อันเนื่องมาจาก ตัณหา อันเนื่องมาจากกิเลส บางทีก็เป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุข อันเนื่องมาจากตัณหา หรือเนื่องมาจากกิเลส แต่ มีความเพลิดเพลิน มีความสมปรารถนา เพราะตัณหาหรือเพราะกิเลส ก็ทำให้รู้สึกเป็นสุข น้อยหรือมาก ในเมื่อ ไม่สมปรารถนา ก็เป็นทุกข์ ในเมื่อยังเป็นกลางๆอยู่ ก็ยังเป็นกลางๆ แต่รวมความก็คือ เป็นสุขหรือทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขอันเนื่องมาจาก ตัณหาเนื่องมาจากกิเลสนั่นเอง และเมื่อพิจารณาดูให้ดีอย่างละเอียดแล้ว ก็จะเห็นว่า แม้ที่เข้าใจว่าเป็นสุขนั้น คือแม้เป็นสุขเวทนานี่เอง ก็หาเป็นสุขเวทนาจริงๆไม่ แต่ว่าเป็นตัวทุกขเวทนา เพราะเหตุว่า เมื่อจิตประกอบด้วยตัณหาประกอบด้วยกิเลส จิตใจก็จะต้องดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย ต้องร้อนมากหรือร้อนน้อย ฉะนั้น อาการที่ ไม่สงบ ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย หรืออาการที่ร้อนนั้น ก็จะมาปรากฏเป็นตัวทุกขเวทนานั่นเอง ดูให้ดีจึงจะมองเห็นตัวทุกขเวทนา อันซ่อน ใน อาการที่เข้าใจว่าเป็นสุข เพราะตัณหาเพราะกิเลส เมื่อ ตั้งจิตกำหนดดู เวทนาดังนี้ ก็ดูให้รู้จักว่า แม้เวทนานี้ ก็เป็นอกุศลเวทนา เวทนาที่เนื่องมาจากอกุศล และเมื่อ มีโมหะไม่รู้จักตัวเวทนาของตนตามเป็นจริง ว่าอันที่จริงนั้นเป็นตัวทุกข์ต่างหาก ไม่ใช่เป็นตัวสุข แต่ยังมีความเข้าใจว่าเป็นสุข ดังนี้ก็เป็นอกุศลเวทนา เป็นเวทนาที่ทำให้เข้าใจผิด เป็นตัวอกุศล และก็หัดกำหนด ตั้งจิตพิจารณาดูกาย เมื่อกายประกอบด้วย ตัณหา ประกอบด้วยกิเลส กายนี้ ก็จะ ทำจะพูด ไปตามอำนาจของ ตัณหา ตามอำนาจของกิเลส อาจจะประกอบอกุศลกรรมทางกายทางวาจา น้อยหรือมาก ตาม อำนาจของตัณหา อำนาจของกิเลส ในเมื่อตัณหาแรงกิเลสแรง ก็จะ ทำให้ประกอบกรรมทางกายทางวาจา ซึ่งรวมเข้าในคำว่ากายนี้นั่นเอง เป็นการฆ่าเขาบ้าง ลักของเขาบ้าง ประพฤติผิดในกามบ้าง พูดเท็จหลอกลวงเขาบ้าง ดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยอันเป็นฐานประมาทบ้าง ดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น ก็ทำสติให้รู้จักว่า กาย ที่เป็นไป ตามอำนาจของตัณหากิเลสดังนี้ ก็เป็นกายที่จะก่อ กายกรรม วจีกรรม อันเป็นอกุศลต่างๆ ดังนี้ ก็เป็น กายานุปัสสนา ตั้งสติกำหนดพิจารณาดูกาย ความที่ ตั้งจิตกำหนดดูให้รู้จัก ธรรม รู้จักจิต รู้จักเวทนา รู้จักกาย หรือว่าเรียงตามลำดับของท่าน ว่าตั้งสติกำหนดดูให้รู้จักกาย เวทนาจิตธรรม ที่เป็นไปอยู่ในปัจจุบัน ตามเป็นจริงดังนี้ เป็นตัวสติ และเมื่อ ตั้งสติกำหนดดูให้รู้จัก กายเวทนาจิตธรรม ตามที่เป็นไป จริงๆดังนี้แล้ว นี้ก็เป็นสติ และเมื่อเป็นสติขึ้นมาดังนี้แล้ว สตินี้เอง ก็เป็นตัวพละอำนาจกำลัง สำหรับที่จะยับยั้ง ตัณหา ยับยั้งกิเลสไว้ได้ ตัณหากิเลส ก็จะอ่อนกำลังลง ด้วยกำลังของสติ ที่กำหนดดูให้รู้จัก คือแปลว่า สตินี้เองไปต้านเอาไว้ เมื่อต้านไปไว้ได้ดังนี้ ตัณหากิเลสถอยกำลังลง ก็จะทำให้เกิดความยับยั้ง กล่าวคือ อกุศลธรรม อันได้แก่ตัณหากิเลส อ่อนกำลัง จิตนี้ ก็จะ ไม่ผลุนผันไปตามอำนาจ ของตัณหาของกิเลส จิตนี้ก็จะเกิดความยับยั้ง ไม่ก่อมโนกรรมฝ่ายอกุศล ขึ้นอย่างแรง และเมื่อเป็นดังนี้ จิตก็จะผ่อนคลาย จากความ ยึดถือ บีบบังคับของตัณหาของกิเลส เวทนาเอง ก็จะผ่อนคลายลง จากความที่ เป็นทุกข์อย่างละเอียดบ้างอย่างหยาบบ้าง เพราะถูกกิเลสบีบคั้น มาเป็นเวทนาที่เป็นตัวความสุขความที่เกิดจากความสงบ ขึ้น กายเอง ก็จะเป็นกายที่ มีความปกติ ขึ้น ไม่ประกอบ ก่อ กายกรรมวจีกรรมฝ่ายอกุศลต่างๆ ก็เป็นอันว่า เกิดความยับยั้ง ซึ่งความยับยั้งนี้ ก็คือตัวศีลนั่นเอง ทำให้ไม่ละเมิด กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมฝ่ายอกุศล แล้วก็เป็นตัวสมาธิอย่างอ่อนนั่นเอง ก็ทำให้จิตมีความสงบขึ้น ไม่ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายไปต่างๆ ความดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายต่างๆนั้น สงบลงไป และเมื่อเป็นดังนี้แล้ว ก็จะ เป็นทางนำปัญญา คือความรู้จัก ผิดชอบชั่วดี มากขึ้น คือรู้จักว่านี่เป็นอกุศล สติที่ยับยั้งไม่ได้นี่เป็นกุศล และปัญญาที่รู้จัก ว่านี่เป็นอกุศลนี่เป็นกุศลนี่เป็นตัวปัญญา อันเป็นพื้นฐาน แห่งปัญญาสืบต่อไป นี้เป็นสติ ปัฏฐาน ในขั้นศีล คือทำให้บังเกิดเป็นศีลขึ้นมาได้ และในขั้นสมาธิ ก็จะทำให้จิตสงบขึ้น จากกิเลสอย่างหยาบ และจากกิเลสอย่างกลาง มากขึ้น และเมื่อ ได้สติปัฏฐานในขั้นนี้ ก็เป็นอันว่า เป็นการปฏิบัติที่จะทำให้จิตนี้ไม่ต้องเป็นทาสของตัณหา ไม่ต้องเป็นทาสของ กิเลส ฉะนั้น การปฏิบัติดังนี้ทุกคนจึงสามารถปฏิบัติได้ ด้วยการที่หยุดดูจิตของตนนั่นเอง หรือเมื่อกล่าวเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ ก็คือหยุดดูธรรมะในจิต ที่บังเกิดขึ้น ดูตัวจิตเอง ดูเวทนาและดูกายพร้อมทั้งวาจาของตนซึ่งรวมอยู่ในข้อว่ากาย ฉะนั้น เมื่อมีสติ สติปัฏฐาน ตั้งสติขึ้นมาดังนี้ จนสติตั้งขึ้นมา แล้ว ศีลก็จะมา สมาธิก็จะมา ปัญญาก็จะมาโดยลำดับ และก็จะเปลื้องตน จากความเป็นทาส ของตัณหา จากความเป็นทาสของกิเลสได้โดยลำดับ และก็เป็นสติปัฏฐาน อันเป็นข้อที่พึงปฏิบัติได้ทั่วไป ทุกกาลทุกเวลา เพราะว่า จิตนี้กับอารมณ์ พึงมาประกอบกัน ทุกคนต้อง มีอยู่เป็นประจำ ฉะนั้น จึงต้องมีสติ ดังกล่าวนี้อยู่เป็นประจำ ให้เป็นสติเนปกะ คือสติเป็นเครื่องรักษาตนรักษาจิตใจ ก็จะทำให้สามารถ รักษาตนไว้ ไม่ให้เป็นทาสของตัณหาไม่ให้เป็นทาสของกิเลสได้ หรือว่าเป็นไปบ้างแล้วก็แก้ได้ ในเมื่อมีสติที่เป็นสติพละสติที่เป็นกำลัง เนื่องมาจากการหัดปฏิบัติได้เพียงพอ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป